มาเด้อจ้าทุกคน เฮ็ดอีหยังมื้อนี้ กินบักม่วงนำแม่ตู้ ซึ่ง มันง่อมแห้งแหมแม่ตู้ก็บ่ฮู้ว่ามันยังอยู่ดีนำเฮาบ่ เดี๋ยวแม่ตู้ปาดเบิ่งก่อนเด้อแต่ว่าหมากหมากหมากบักม่วงอันนี้บักม่วงอันนี้มันก็สิเป็นตาแซ่บอยู่ดอก แต่ว่าอันนี้ติดตาโดนแล้วเนาะกะว่าซื้อเอามาผัด โอ้โห ไม่สวยเลยทุกคนไม่สวยเลย เบิ่ง ถามมันคือว่ามันมันง่อมเกินไปแล้วนะ ถามว่ามันกินได้บ่ มันก็กินได้ แต่ว่ามันมัน เนี่ยเบิ่งดูเบิ่งข้างในมันบ่สวยทุกคนมันบ่สวย แล้วก็ ถ้ามันบ่เป็นกลิ่น สาเหล้า กินที่มันซาเหล้าถ้ามันถ้ามันเป็นกลิ่นแบบแอลกอฮอล์ขึ้นมาแล้วอะทุกคนกลิ่นซาเหล้าขึ้นมาจั่งซี้เนาะเฮาก็เฮาก็บ่กิน หรือผู้ใดอยากกินก็กิน นะคะ เนี่ย คันเอามากินดิบๆก็พอไคอยู่ ถ้าเอามาเฮ็ดสลัดนี่แม่ตู้เฮ็ดสลัดเนาะ แต่นี่แม่ตู้เอาไว้โดนโพดนะ เป็นสองอาทิตย์เดี๋ยวเบิ่งแม่ตู้ซิมก่อนเด้อว่า เป็นทรงใด มันก็กินได้ แต่แม่ตู้แม่ตู้รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นกลิ่นเหล้า กินกินซาเหล้า ก็คือจั่งพวกผลหมากรากไม้ที่เราเอาจอดไว้โดนโดนเนาะ อย่างหมากกะทันหมากกะทันบักพุทราเรานี่แหม เอาจอดไว้โดนโดนมันก็ได้กลิ่นซาเหล้าหรือว่า ขนาดมันแก้วน่ะ มันแก้ว เอ่อ มันเทศน่ะทุกคน เคยเคยได้ยินบ่มันเทศมันขี้เหล้าคือแมงมันกินน่ะ แมงมันกินถ้าเราเอามาเอามาต้มนี่เราสิรู้ได้เลยว่าเฮ้ย อันนี้คือกลิ่นขี้เหล้าเด้อ หือ หวานอะทุกคน หวานแต่ว่า แม่ตู้รู้สึกว่ามันมัน มันเป็นสาเหล้า ถามว่ากินได้ไหม พอได้ แต่ไม่กินแล้วกัน บ่กินเนาะ บ่ได้เสียบ่ได้หายดอก โอ้ ขอโทษเด้อแม่ตู้ขอโทษเด้อ อะ ซื้อมาหน่วยหนึ่งก็ ออยเก้าสิบแปด <laughs> โอ้แม่ตู้บ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อทุกคน ปัญหาชีวิตหลาย ปกติเพราะว่าแม่ตู้บ่ค่อย ชอบมาเล่าปัญหาชีวิตแม่ตู้บ่ค่อยชอบเล่าอะทุกคนแม่ตู้ถือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ นั่นล่ะเดี๋ยว สุดท้ายแล้วแม่ตู้ก็สิเล่าสู่ฟังดอกปัญหาส่วนตัวของแม่ตู้ คันเห็นแม่ตู้ก็แม่ตู้ก็อยากให้ทุกคนได้เสียงหัวเราะเสียงม่วนชื่นโฮแซวน่ะ <laughs> ก็อยากกินดอกน้ำดอกไม้นำหมู่อยู่เดะ แต่ว่าอิหยัง มันก็แพงโพด เราก็กิน กินลางลางเทื่อก็เอามากินลางเทื่อก็ บ่ได้กินจั่งซี้นะก็กินแหน่บ่กินแหน่ทุกคน ก็ที่กินที่บ่เนาะ สิมากินอยู่ตลอดเวลาก็ จั่งกลับเมืองไทยจั่งไปกิน นี่ มาเด้อทุกคน ซึ่งแม่ตู้ก็หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีเนาะ นี่นี่กินบักม่วงนำแม่ตู้ อืม ฮัลโหล คาเฟ่
Cafe, yep.
เฮ็ดกาแฟให้ลูกค้าก่อนทุกคน เดี๋ยวแม่ตู้มาให้กินมะม่วงกัน อันลูกค้าเพิ่นมากินกาแฟทุกคน แม่ตู้ก็กินบักม่วงของแม่ตู้ไป อืม มาเด้อจ้ะ ก็คิดฮอดทุกผู้ทุกคนคือเก่าล่ะ แม่ตู้ก็ลงคลิปสั้นอยู่เนาะทุกคนเนาะ คลิปสั้นคลิปน้องหมา ทุกคนจ๋า แม่ตู้ได้ฟัง เรื่องเล่าของ เอ่อ ผู้หญิงไทยในเยอรมัน ซึ่งแม่ตู้คิดว่าทุกคนก็คงจะสดับมาบ้าง เรื่องนี้แหละ เรื่องมูลมังสังขยา เรื่องอัน พ่อแม่ฮักลูกบ่ส่ำกัน แม่ตู้แม่ตู้เห็นใจ เห็นใจเพิ่นคักคัก เพราะว่าคือมันตรงกับแม่ตู้เนาะ แม่ตู้ก็อยู่ใน เหตุการณ์คล้ายๆกัน มีเกิดขึ้นกับแม่ตู้ก็คล้ายๆกัน ก็คือว่าเฒ่าพ่ออยู่บ้านเพิ่นเอา เพิ่นเอาที่นาไปจำนอง โดยที่แม่ตู้บ่รู้ เพื่อที่สิเอาเงินมาให้น้องชาย นะ เอามาให้น้องชายไปลงทุนเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ สองรอบสี่แสนทุกคน อันนี้ในในส่วนของแม่ตู้เนาะ แม่ตู้บ่รู้ จนว่าเขาสิมายึดนาแล้วจั่งทางบ้านพ่อแม่ตู้กับน้องชายจั่งมาบอกแม่ตู้ว่ามันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้ แม่ตู้ช้ำใจคักคักทุกคน ช้ำใจคักอีหลี แม่ตู้สิต้องยอม ต้องยอมเสียที่สิบสองไร่กับอัน เอ่อ ต้นยูคาเจ๊งเพ้งบักอย่างงาม แม่ตู้ต้นยูคาสิบสองไร่แม่ตู้บ่ได้จักบาททุกคน เขายึดเอาไป แม่ตู้ต้องยอมตรงนั้นเพื่อที่บ่ให้เขามายึดนา บัดนี้แม่ตู้ก็เลยยื่นคำขาดนะคะทุกคน ยื่นคำขาดกับทางบ้านว่าคันซุเจ้าเฮ็ดแบบนี้กับข้อยอีก ข้อยปล่อยเลย บอกกับพ่อ แม่ตู้บอกพ่อว่า แม่ตู้บอกว่าหนูสิปล่อยเลยเด้อพ่อ คือแม่ตู้นี่เว้าหนูนะคะทุกคน เว้าหนูอยู่แต่ใด เพราะทางบ้านแม่ตู้แถวแถวสระแก้วเพิ่นสิพากันเว้าหนูเนาะ สระแก้วปราจีนบุรีสิเว้าหนู แทนตัวเองว่าหนู นั่นล่ะ ก็ก็เลยบอกว่า อันนี้ก็สิ ก็ยังถือว่าเห็นแก่พ่อเห็นแก่น้อง ก็คือว่าของของที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงอะ มันก็หายไปเลยทุกคน เพื่อที่สิไปใช้หนี้ให้น้องพร้อมกับดอก มันช้ำใจ แม่ตู้ช้ำใจ ช้ำใจแบบสุดสุดก็เอ้า สมบัติ ผลัดกันชม คิดคิดแบบปลอบใจเจ้าของ คิดว่า เอ่อ ชาติก่อนเอาของเขามา ชาตินี้ก็คืนเพิ่นไป คิดแบบวิถีพุทธมันก็เฮ็ดให้เรา ดีขึ้นนะคะ ถ้ามันสิเป็นของเรา มันก็เป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะคะ แต่ว่าสำหรับบางคนอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เพิ่นอาจสิช้ำใจแรงหรือว่า เออ เป็นหยังคือ คือเฮ็ดกับกูได้ปานนี้ กูเฮ็ดงานงอกๆส่งบ้านตลอด ส่งบ้านตลอดนะคะ ทุกคนถ้าเรารู้บ่เท่าทันเนี่ย ก็ ก็สิเกิดโศกนาฏกรรม อย่างที่เราได้รับฟังมาว่า ถึงขนาดสิต้องฆ่าตัวตายอะ ทุกคน มันเยอะเกินไปเนาะ เป็นคติเตือนใจคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ซึ่งแม่ตู้คิดว่าหลายๆคนอะแฟนๆของแม่ตู้เนี่ยก็ล้วนเป็นพ่อเป็นแม่ มีลูกมีเต้ากันเบิดซุผู้ซุคน ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ทุกคน ว่าฮักลูกเนาะ ก็ควรที่สิฮักให้ส่ำๆกัน บ่แม่นว่า เอ่อ คนหนึ่งฮักหลาย คนนี้ฮักน้อย หรือว่า เออ คนนี้มันเอาตัวรอดได้มาแล้วก็บ่ต้องห่วงมันหลาย แต่ว่าความยุติธรรมน่ะ พ่อแม่น่ะควรสิมีให้ลูก โชคดีนะแม่ตู้มีลูกอยู่คนเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยไปลงที่เธอเบิด ปานนั้นก็แม่ตู้สิบ่ตามใจนะ เพราะว่าแม่ตู้สิบอกเลยว่า กูเงินกูกูหามานี่เงินบ่ได้แล่นลงมาคือสายฝนเดะ ก็สิพยายามบอกนะคะ อย่างอย่างอย่างเหตุที่เกิดขึ้นว่าถึงขนาดสิต้องฆ่าตัวตายกันเลยนี่แม่ตู้ว่ามันหลายแล้ว มันเกินไปแล้วเนาะ คนเป็นพ่อเป็นแม่จั่งใดคือเฮ็ดกับลูกได้จั่งซั้น ความยุติธรรมบ่มีให้เพิ่นแบบนี้ เราสิแล่นไปบีบคอก็บ่ได้เดะ เพราะว่าแม่นั่นก็แม่นี่ก็น้อง คันในเมื่อเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เลยหันกลับมาทำร้ายเจ้าของเองจั่งซี้นะ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจทุกคนเนาะ คนเป็นพ่อเป็นแม่สิต้องคงไว้ซึ่งความยุติธรรม บ่แม่นความยุติธรรมขึ้นอยู่กับความพอใจของข้าวจ้ำคือศาลผีปู่ตามันก็บ่แม่นแนวเนาะทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นก็ก็ให้รู้เท่าทันแหละ อย่างที่บอกเลยว่า พวกเราเนี่ย พวกเรานี่รวมถึงแม่ตู้ด้วยนะ คนที่เป็นเมียฝรั่ง ถึงขนาดสิบ่เป็นเมียฝรั่งก็แล้วแต่เวลา เวลาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนี่ยเนาะ เฮ็ดงานกรุงเทพหรือว่าเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเนี่ย คนที่เป็นเมียฝรั่งมันสิตราหน้าไว้เลยว่า เฮ้ย มึงมีเงินแน่ๆเลยจั่งซี้นะ มันสิค้ำคออยู่นะ แต่แม่ตู้บอกทางบ้านเลยว่าผัวข้อยบ่แม่นคนรวย ผัวข้อยนี่พอได้อยู่ได้กิน สิมาอั่นตุ้มพี่ตุ้มน้องปานนั้นมันก็บ่ไหว เพราะว่าเราก็มีเงินเดือนส่ำนี้ แม่ตู้สิบอกความเป็นจริงไปเลยว่า สิบ่ว่าเรามีหรือว่า สิสิบ่เฮ็ดแบบนั้นนะ สิบอกตรงตรงไปเลยว่าข้อยนี่ได้ผัวฝรั่งซื่อซื่อเด้อ พี่น้องอาศัยบ่ได้ดอก เพราะว่าผัวข้อยบ่รวย แต่แต่สำหรับคน คนที่เพิ่นได้ผัวห่างผัวมีผัวรวยนี่ก็เป็นบุญของเพิ่นเนาะ บุญเพิ่นเฮ็ดมาจั่งซั้น แต่บุญของแม่ตู้นี่ก็ต้องทำมาหากินแบบเหงื่อหยดติ๋งจั่งสิได้เงิน เงินเพิ่นจั่งซี้นะทุกคน ซึ่งแม่ตู้ก็ภูมิใจนะคะ หลังจากที่แม่ตู้เสียที่ตรงนั้นไปแล้วน่ะ แม่ตู้ก็เริ่มรักเจ้าของให้มากขึ้น แน่นอนว่าการกตัญญูตา กตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วทุกคน ดีมากๆ แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ในความเป็นจริงเนาะ ถ้าอยากถ้าอยากซื้ออันใดก็เก็บเงินไปซื้อเอาโลด ทุกคน เก็บเงินไปซื้อเอาโลดก็เงินทองก็เป็นของนอกกายก็ไม่ตายก็หายากชิบหายอันนี้พูดกันตรงๆแล้วก็พูดกันจริงๆเพราะฉะนั้น นะคะ ให้ฮักเจ้าของคักให้ฮักเจ้าของ คักๆนำบ่แม่นว่าบ่ให้ฮักครอบครัวบ่ให้ฮักพี่ฮักน้องฮักก็ส่วนฮักเงินทองก็ต้องเก็บไว้แหน่บ่แม่นว่ากลับไปบ้านแล้ว บ่มีเงินเลยแล้วเราสิอยู่จั่งใดเนาะอายุก็หลายขึ้นซุมื้อแล้ว เรื่องเรื่องที่ได้ยินมาน่ะที่ว่าเพิ่นส่งเงินส่งคำไปให้แม่สร้างบ้านสร้างเรือนแทนสิแม่สิเอาไว้ให้เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนโตจริงที่เพิ่นแปลงเพิ่นสร้างมาน่ะก็ไปยกให้น้องสาวอะทุกคนมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะเราสิไปด่าพ่อด่าแม่ก็บ่ได้ใช่ไหมสิไปเว้าหยาบกับเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้อีห่าอีผีก็เว้าบ่ได้เดี๋ยวก็สิบาปกินนรกกินกบาลอีกสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาทำร้ายเจ้าของอะทุกคนแม่ตู้แม่ตู้สงสารเพิ่นมากเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะทุกคนเนาะ แล้วล่ะผู้ใดผู้ใดที่เจอปัญหาแบบนี้น่ะ มันก็มีทางออกฟ้องร้องได้นะคะทนงทนายมันมีอยู่ทางออกนั้นหรือหรือถ้าบ่อยากฟ้อง ตัดแม่งเลย นะคะ เฮาก็ต้องมีชีวิตของเฮาแม่นบ่ทุกคน พูดในในที่นี้หมายถึงว่า ยืนด้วยลำแข้งเจ้าของโดยที่บ่ต้องเพิ่มภาระให้คนรอบๆข้างเพราะว่าอิหยังเพราะว่าทุกคนมีภาระด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลเฮาสิเอาภาระเฮาไปให้เพิ่นติ ใช่ไหมสำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็สิต้องคงไว้ซึ่งความยุติธรรมอย่างที่บอก บ่แม่นเลือกที่รักมักที่ชังเฮาฮักอีคนน้อยหลายกว่าอีคนน้อยมันอยู่ใกล้เกวนู่นใกล้นี่เอ้าก็อยู่ใกล้ก็ส่วนอยู่ใกล้เนาะ ซึ่งแม่ตู้คิดว่า เพิ่นส่งเงินไปเฮ็ดบ้านปานนั้นน่ะเพิ่นต้องให้พ่อให้แม่เพิ่นมั่งล่ะใช่ไหม บ่แม่นว่าโอ้โฮมึงหาได้หลายเอ้ามึงมึงเอาโตรอดแล้วมึงอันนี้ก็ให้น้องซะมึงไปหาเอาใหม่ แม่ตู้คิดว่าใช้บ่ได้นะคะคนเป็นพ่อเป็นแม่คนเป็นหยัง บ่บ่บ่คงไว้ถึงความยุติธรรม นะคะ ถ้าของผู้หนึ่งกับของผู้ใดเอออีนี่มันหามาก็ให้มันไปติล่ะบักนั้นมันหามาอันนี้ก็ให้มันไปส่วนกลางก็เป็นส่วนกลางสมมุติว่าลูกสี่คนห้าคนก็ก็หารกันมาติเนาะเออคนละนิดคนละหน่อย อ่าสมมุติว่าโอ๊ยอีกคนหนึ่งมันอยู่ใกล้แม่ มันบ่มีเงิน แต่ว่ามันดูแลแม่เดะเอออันนี้ก็พอเข้าใจได้นะเออไอ้นี่มันดูแลแม่นะเออพวกที่เหลือก็ส่งเงินติล่ะ แม่นบ่ ก็แสดงความกตัญญูตาได้คือกันเพราะว่าคนเรามีเงินน้อยเงินหลายก็บ่ส่ำกันแต่ความยุติธรรมเราสิต้องบ่ลืม บ่แม่นว่ากูอยู่ใกล้แม่สุดมึงหาได้หลายกว่ากูมึงไปหาเอาใหม่ส่วนที่มึงหามาให้กูได้ให้กูให้กูก็ได้เพราะกูเบิ่งแม่ แม่ตู้ว่าเหตุผลนี่มันมันบ่ค่อยโอเคนะทุกคน แบบนี้ล่ะเป็นเป็นคนแก่ที่ เฒ่าโตมาสิบ่มีคนเบิ่งคันเป็นแบบนี้ เนาะ เราคิดว่า เรื่อง ถ้าถ้าถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่มีความยุติธรรมให้เนี่ย ความโศกความเศร้าหรือว่า เรื่องร้ายๆแบบเนี้ยสิบ่สิบ่เกิดขึ้น นะคะเข้าใจเลยอะคนเราเฮ็ดงานน่ะ อยู่เมืองนอกก็อย่างแม่ตู้นี่บ่ได้สุขสำบายก็ก็พอได้อยู่ได้กินก็คือว่า ถึงเราบ่มีเป็นแสนเป็นล้านไม่เป็นหนี้ใคร พอแล้วไหม ก็พอแล้วนะทุกคนเนาะ มันก็เลยรู้สึกว่าเออมันเศร้าใจเนาะ แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งทุกคนซ่อมเบิ่งเด้อว่า พ่อแม่หรือผู้บุพการีอยู่บ้านเฮาเนี่ยสมมุติมีลูกหลายๆคนเนี่ย สิขอได้คนเดียว ขอได้คนเดียวก็สิขออยู่แต่คนนั้นทุกคนสิขออยู่แต่คนนั้น นะคะ ก็เลยบ่จัดสรรปันส่วนเออสิไปขอแต่อีอีผู้เอื้อยผู้เดียวก็บ่ได้สู้ก็ ให้กูติผู้หนึ่งได้น้อยผู้หนึ่งได้หลายก็ว่ากันติ บ่แม่นว่าลางคนโอ๊ยข้อยบ่มีดอกไปขอเอากับเอื้อย น้องเอ้ยข้อยบ่มีดอกไปขอกับเอื้อยไปขอเอาแต่จุดแต่ผู้เดียวผู้เดียวแล้วลูกคนที่เพิ่นเฮ็ดน่ะเพิ่นสินึกว่าจั่งใดนึกว่าพ่อแม่บ่ฮักเพิ่นบ่อยากได้แต่เงินติอิหยังประมาณนี้เพิ่นก็สิต้องคิด นะคะทุกคนจั่งล่ะพูดในฐานะหัวอกพ่อหัวอกแม่เฮาก็สิต้องคงไว้ซึ่งความยุติธรรมให้ลูกให้เต้า เนาะบ่ให้ลูกให้เต้ามาถอนงอกเอาทีหลังนั่น โอ้แม่ตู้ได้ยินแล้วแม่ตู้เศร้าใจคักๆนะ ยังว่าเอ้า จั่งใดเฮาก็ เฮาสิต้องใจแข็งเพื่ออนาคตของเฮา อย่างแม่ตู้แม่ตู้คิดว่าอีกสองปีก็เว้าหลายรอบว่าสิเกษียณจักสิเกษียณได้บ่อยู่เอ้าถึงเกษียณบ่ได้เฮาก็สิต้อง หารบริหารการเงินการงานบริหารชีวิต แบ่งเงินไว้เอออันนี้เป็นของฉุกเฉินเนาะอันนี้เป็นสำรองอันนี้เป็นเงินเก็บอิหยังแบบนี้นะแม่ตู้ก็สิหารไว้ถึงบ่หลายเฮาก็สิสิหารไว้ ซึ่งแม่ตู้ ก็ เวลากลับเมืองไทยแม่ตู้สิไปใช้สิทธิประกันสังคมนะคะทุกคนซึ่งแม่ตู้เฮ็ดงานมาเนี่ย เฮ็ดงานมาตั้งแต่เริ่มเริ่มที่ก่อนที่เพิ่นเอ่อมีเอ่อประกันสังคมอีกทุกคนประกันสังคมเงินเก็บประกันสังคมกองทุนจังซี่นะ ซึ่งถ้านับได้แรกๆน่ะเพิ่นคือว่าเริ่มหักตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบสองแม่ตู้ออกจากงานมาแม่ตู้ก็มาจ่ายมาตราสามสิบเก้ากระทั่งถึงทุกมื้อเนี่ย รวมยี่สิบปีนะทุกคน <laughs> ก่อนนั้นอีกติ ก่อนนั้นอีกนะตั้งแต่ปีสองห้าสี่สองไหม สองพันห้าร้อยสี่สิบสองน่ะแม่ตู้จ่ายมาบางทีแม่ตู้กลับไปเมืองไทยเนี่ย แม่ตู้ก็ไปขูดหินปูนมั่งตรวจสุขภาพเพื่อที่จะ อ่ะเฮาก็อยู่นั่งอยู่ในระบบ นะคะ มันก็เลย มันก็เป็นหลักประกันอย่างหนึ่งของเฮาแม่ตู้จนถามเขาได้ว่าเออฉันบ่ได้อยู่ในเมืองไทยเด้อถ้าฉันตายอยู่เมืองนอกเนี่ยค่าทำศพห้าหมื่นให้บ่ประกันสังคมแม่ตู้เขาไปถามอยู่ศาลากลางสระแก้ว ให้ค่ะตายที่ไหนก็ให้ค่ะเป็นผู้ประกันตนนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็เฮ็ดงานเนาะบางคนก็บ่ได้เฮ็ดงานจังซี่โอ้ยผู้ใดโทรมาอีกเดี๋ยวก่อนแม่ตู้รับโทรศัพท์ก่อนเด้อทุกคน อ่ามาต่อเรื่องประกันสังคมซึ่งแม่ตู้คิดว่ามันเป็นหลักประกันอย่างหนึ่งอย่างอ่าสมมุติว่าเฮาตายไปก่อนเนี่ยบ่ทันได้ไงได้เงินบำนาญเพิ่นก็ให้ลูกเฮานะคะคนเพิ่นก็ให้ลูกเฮาคือเก่าน้อยหลายก็ว่ากันไปตามที่เธอส่งแม่ตู้ส่งเนี่ยตอนเนี่ยก็สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบสองใช่สี่ร้อยสามสิบสองหรือสี่ร้อยสามสิบสองเพราะว่าแม่ตู้ให้เขาหัก automatic ไปเลยสิได้บ่ต้องมาวุ่นวายอะหักไปเลยลางคนเพิ่นก็โอ้บ่ กูมาอยู่เมืองนอกแล้ว กูบ่เอาดอกก็ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ แม่ตู้คิดว่าชีวิตคนเฮามันก็บ่แน่บ่นอน เวลาเฮากลับไปอยู่พุ่นอาจจะใช้สามสิบบาทรักษาทุกโรคก็ได้นะคะบางคนก็บอกว่าเอ้ยเป็นยังประกันสังคมกับบัตรทองก็คล้ายๆกันเฮ้ยไม่คล้ายนะการรักษาอาจจะคล้ายแต่ว่าสวัสดิการส่วนอื่นล่ะทุพพลภาพเฮาก็ได้พิกงพิการสูญเสียอวัยวะเพิ่นก็ได้นะลูกคลอดออกมาก็ได้จังซี่นะซึ่งแม่ตู้ก็เลยอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนชีวิตนะคะย้อนกลับมาเรื่องที่ว่าเอ่อมูลมั่งสังขยาเนี่ยก็ฝากไว้ให้พ่อให้แม่ทุกคนเนาะคิดให้คักๆคิดให้ถ้วนๆทีๆนะว่าเอ่อลูกเต้าก็ควรสิฮักซ้ำๆกันบ่แม่นว่าเลือกที่รักมักที่ชัง รักอีกคนที่อยู่ใกล้มากกว่าอีกคนที่อยู่ไกลอีกคนที่อยู่ไกลส่งอะไรมาให้ก็ให้อีกคนเล็กหมดจังซี่นะมันก็ซ้ำใจผลออกมามันก็เกิดโศกนาฏกรรมแบบเนี้ย นะคะทุกคนนะกินบักม่วงเลยก็เลยมาเว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนบ่ได้ทั่วดอกอันนี้เว้าเป็นคติสอนใจคักๆเด้ทุกคน เอาไปก่อนเด้อบัดนี้ <laughs> ฝอยคือเก่าทุกคน ฮักคนรอบข้าง ฮักครอบครัวความกตัญญูกตเวทีเป็นเรื่องที่ดีแต่ทุกคนอย่าลืมฮักตัวเองนำนะทุกคนรักตัวเองให้มากๆโอเคจ้ะไปละ